อัมสตอม number 4221 นะครับ 4221 นะครับทำขบวน 255 นะครับต้นทาง หลังสวนนะต้นทางธนบุรีนะครับ ฮิตาชิ 4522 นะครับ number สุดท้ายของรุ่น HID นะครับฮิตาชิ 4522 นะครับ number สุดท้ายของรุ่น HID นะครับ นี่นะครับผ่าน บริเวณย่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ขบวนยาวเลยทีเดียวนะครับ 08-32U นะครับ พาหัวรถจักร MTT-02 นะครับ ระดมเข้าหน้างานนะครับวันนี้มีงานก่อสร้างนะครับ รถไฟทางคู่นะครับ โครงการสายใต้นะครับช่วงชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ MTT-02 นะครับ แล้วก็ 09-16 CSM นะครับเป็นหัวรถจักร สำหรับตัว อัดหินเข้าใต้หมอนนะครับ บริเวณย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับคำสั่งให้ระดมเครื่องจักรนะครับ เป็นบริเวณ จุด ก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ระดมเจ้าหน้าที่มากันเต็มเลยนะครับ GEA 4553 ครับ GEA 4553 นะครับทำขบวน รถเร็วที่171นะครับโอ้โหขบวนวันนี้ริ้วขบวนสวยงามนะครับ ยาวมากๆนะครับ มีรถนอนนะครับ ปรับอากาศชั้น2นะครับมา4คันนะครับ สวยงามมากๆนะครับบริเวณนี้นะครับ02นะครับวันนี้มาทำงานย่านชุมชนบ้านหนองกบนะครับ ฮิตาชินะครับ4508ครับ ฮิตาชิ4508นะครับทำขบวนด่วนที่85นะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่ง
GEA 4551นะครับ GEA 4551นะครับทำขบวนด่วนที่86นะครับ สำคัญนะครับสำหรับ เจ้าดีเซลรางนะครับ ทำขบวนโดย SRT นะครับ2513นะครับตอมนะครับ อาร์สตอม4214ครับ ทำขบวนด่วนที่84นะครับ โอ้ยปู่ GEK ทำขบวนที่260นะครับโอ้ยแข่งกันมันไปเลยนะครับมาเลยทีเดียวนะครับแข่งกันมาเลยทีเดียวนะครับ ปู่ GEK กับอัสตอมนะครับ อาร์สตอม มาเลยทีเดียวนะครับแข่งกันมาเลยทีเดียวนะครับ ปู่ GEK กับอัสตอมนะครับ อาร์สตอม ซีขบวนนำเที่ยวนะครับ911นะครับ บางบำรุสวนสนปฏิพัฒน์เอกจอนี้ทำได้ดีกว่าหัวรถจักรนะครับ เพราะต่างคนต่างช่วยกันถ่ายกำลังนะครับ ครับ number นะครับ4225นะครับอาร์มสตอม4225นะครับ รุ่น AD 24C นะครับ AHK นะครับ นี่นะครับผ่านจุดตัดนะครับทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไกลๆนะฮะมีขบวน260นะครับจอดหลีกให้ที่ทาง2นะครับ เดี๋ยวขบวน255นะครับจะไปจอด นี่นะครับ โดยอาร์มสตอมนะครับ 4410นะครับ อาร์มสตอม441 GEA 4533ครับ GEA 4533นะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับต้นทางบางบำรุนะครับ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขบวนผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับโดยมีขบวน258นะครับหลีกให้ที่ทาง2นะครับ ยาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวน ทำขบวนโดยปู่ GEK 4038ครับ ปู่ GEK 4038นะครับ ทำขบวนที่258นี่นะครับขบวนธรรมดา258นะครับ ทำขบวนโดยปู่ GEK 4038 นี่นะครับ LT-02 นะครับ เป็นตัวนำนะครับ ตัวส่งกำลังคือคันหลังนะครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
นี่ย่านชุมชนนะครับ หนองกบนะครับ ชุมชนบ้านหนองกบนะครับ กับขบวน บรรทุกหินนะครับ นี่นะครับตัวส่งกำลังนะครับ JNR นะครับ รุ่น DD51 นะครับ number 1137 คันนี้ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจำนวน 649 คันนะครับ ญี่ปุ่นตัดบัญชีไปแล้ว 603